สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องเทเลยนะคะ จะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ กระถางไซส์หก คลิปไม่น่าจะนานนะคะ ก็ เป็น ราคารวมส่งละกันนะคะ เป็นราคารวมส่งถ้าท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ เรามี การจัดส่งแบบปลายทางนะคะ โดย ขนส่งเคอรี่นะคะ มีปลายทาง มาดูตัวแรกเลยนะคะ จะเห็นว่า สุดปรารถนามีสองต้นนะคะ ต้นนี้สูง นะคะ ต้นนี้สูงแต่ใบเขาจะแบบแบะออกนะ นะคะ ใบเขาจะแบะแบะออกกัดสีกัดลายมาแล้ว อันนี้ค้ำไว้นะคะ จะได้พยุงตัวตัวไอใบใบล่าสุด เนี่ยนะคะ ถ้าช่องเทเลยส่งก็อาจจะมัด ใบไปอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้สุดปรารถนาหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ กระถางใหญ่เอกระถางไซส์หกแต่ต้นสูงนะคะ สูงมาก สูงสวยเลยล่ะนะคะ นี่กระถางแรกนะคะ สุดปรารถนา เป็นร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ดินเต็มละ ส่วนกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ ต้นเล็กลงมาแต่ใบชูชันไม่แบะเหมือนเหมือนต้นนั้นนะคะ ฟอร์มเขา กำลังสวย อันนั้นน่าจะเป็นเขาสูงมากนะคะ ส่วนอันนี้เขาก็จะเล็ก ลงมา ฟอร์มเขาเล็กลงมากระทัดรัด นะคะ ก็ ราคา เท่ากันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ เนี่ย กัดใบมาแล้วสุดปรารถนาจริงๆเขาเลี้ยงนอกตู้ก้านใบแข็งนะคะ ใบหนาใบแข็ง มาดูตัวนี้ พญาพันวัง นะคะพญาพันวังก็สูง ร้อยห้าสิบรวมส่งเช่นกันนะคะ ร้อยห้าสิบรวมส่ง เนี่ยนะคะ พญาพันวังสูงมาก สวยนะเนี่ย สีใบ ช่วงนี้ฝนตกอากาศสดชื่นนะคะ มาดูคู่นี้ คู่นี้ตาละแม่กุสุมานะคะตาละแม่กุสุมา ต้นต้นใหญ่ต้นเล็กเป็นไม้หัวนะคะ ไม้แยกหน่อเป็นไม้แยกหน่อ เอ๊ะแต่ว่าอันนี้น่าจะกระถาง เล็กกว่านิดหนึ่งนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ เอาเป็น ร้อย สามสิบรวมส่งนะคะร้อยสามสิบรวมส่ง ร้อยสามสิบรวมส่งนะคะ เนี่ยหนักอยู่ เพราะปกติช่องไทยเลยก็ค่าส่งห้าสิบบาทอยู่แล้วเนาะเหมาเหมา เนี่ยกระถางใหญ่นะคะ เป็นค่าส่ง อันนี้พรหมพิมาน นี้ พรหมพิมานนะคะ ก็เป็นราคา ร้อยยี่สิบรวมส่งแล้วกันนะคะเขาต้นเตี้ย คือถ้ากล่องไม่ใหญ่ไม่สูงราคาส่งเขาก็ จะลดลงมานะคะ แต่นี่สวยกว่านะ ป้ายทุกใบร้อยยี่สิบรวมส่ง กระถางหก อันนี้ไม่เท่าไหร่ เท่าไหร่เดียวไม่เท่าไหร่ไม่สวย ร้อยหนึ่งรวมส่ง ใครจะรับไปเลี้ยงร้อยหนึ่งรวมส่ง เอาออกจากสวน เขาไม่ป้าย ทองพันช่างนี่ก็เป็นไม้แยกหน่อนะ ไม้แยกหน่อ เนี่ยแข็งแรงแล้วนะคะ ทองพันช่างก็ ร้อย ร้อยสามสิบรวมส่งละกันนะคะต้นเขาไม่สูง ต้นเขาไม่สูง มันจะมีเลทส่งอยู่นะคะ อันนี้นางวาลีต้นสูงนะคะ แต่เขาเป็นไม้ที่ ไม่ไม่นิยมแล้วมั้งนะคะนางวาลี เป็นไม้หน่อเหมือนกันนะคะ นางวาลีถ้าท่านใดสนใจก็ ร้อยสามสิบรวมส่งนะคะ ขายออก ก็จะมีเนี่ยนะคะกระถางแปด หนักมากไม่รู้ช่องเธอเลยเอาดินอะไรใส่เนี่ยหนักมากว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถางสิบก็ไม่ละลองโพสต์ดูนะคะ นางสวาหะสองร้อยบาทรวมส่งละกันนะคะกระถางแปด สองร้อยบาทรวมส่งเป็นไม้ หน่อนะไม่หน่อ เป็นเป็นเป็นไม้ที่ เดี๋ยว แยกหน่อ นี่มะขวานลังสารนะคะ ใบใหม่ มันก็จะกลางๆมา นี่ก็อาจจะได้ตัดออกนะคะ ก็เหลือสามใบแต่ใบนี้ก็เริ่มขี้เหร่ละนะคะ มะขวานลังสารอ่าถ้าใครรับก็ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะตัดออกนะคะ เก่าแล้ว อ่าประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ช่องไทเลยแบ่งปันบอนสีนะคะท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ